สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนที่คุณถอยออกมา ด้านนี้นะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ชาวส่องพลังงานคุณอยู่ด้านนี้เช่นกัน ด้านนี้นะคะเป็นคนของคุณ เอาละค่ะ อัปเดตพลังงานนะคะ ตอนนี้ตัวคุณนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะคุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้คือมันมีความเปลี่ยนแปลง มีระยะทาง มีระยะห่าง แล้วคุณก็ยังไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะชัดเจนจริงจังได้ไหม เหมือนคุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ รอคอยความมั่นคง หรือรอคอยความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือรอคอยเงินจากคนคนนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะหมอหมอมองเห็นลักษณะนั้นคือในอนาคตความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนที่จะแต่งงานหรือนะการลงเอยด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นแบบมีผลประโยชน์ส่วนในส่วนที่คุณจะได้นะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเหมือนว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนนี้คนนี้จะตัดสินใจเลือกเราเป็นแฟนในอนาคตไหมนะเขาจะแต่งงานกับเราไหมหรือเขาจะให้เงินเราไหมอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะมาดูพลังงานคนของคุณนะคะเหมือนอาจจะเป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคนต่างชาติได้ด้วยนะคะคนนี้ยังเป็นความสัมคนนี้มีพลังงานของคนที่ยัง open อยู่นะคะเป็นความสัมพันธ์เปิดกว้างนะคะเหมือนว่าเขาต้องการความรักหรือความสัมพันธ์ที่เอาใจใส่นะความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์ความสัมพันธ์ที่เราเจอใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติแต่เขา open ความสัมพันธ์นะคะอาจจะคุยกับเราหรืออาจจะคุยกับบุคคลอื่นๆก็ได้ที่ยังไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะโอเคกับเราไหมอะไรสิ่งนี้นะคนนี้ยังเป็นคือเป็นคนที่เปิดโลกกว้างอะนะคะคุยกับใครได้แล้วก็อยากได้คนมาดูแล take care นะคะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นภรรยาหรือจะเลือกใครที่เป็นตัวจริงอะไรสิ่งนี้นะคะตอนนี้เขากำลังรู้สึกเหมือนว่าเออมันถูกใจอะนะเหมือนถูกใจคุณประมาณหนึ่งว่าโอเคคุณเป็นคนเอาใจเก่งนะคะอะไรสิ่งเนี้ยสมมุติถ้าคุณคุยคุยเดียวๆกับคนนี้แล้วคิดว่าในระยะไกลเนี่ยผลประโยชน์ที่คนนี้จะให้คุณเช่นโอนเงินให้คุณใช้ support หรือจะให้คุณเป็นแฟนหรือการแต่งงานอะไรสิ่งนี้คุณยังไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะคุณพยายามจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงแต่จุดประสงค์หลักแหละนะคะในฝั่งของคุณเนี่ย Knight of Pentacles เนี่ยก็คือในระยะไกลเนี่ยก็คืออยากให้คนนี้เป็นคนที่มา support เรานะคะทางด้านการเงินอันนี้หมอเห็นถึงด้านในในสิ่งนี้นะคะ คืออย่างอย่างอย่างน้อยๆแหละ ถ้าเขาไม่ให้เราเป็นแฟนเราก็ต้องมีประโยชน์ที่มีผลประโยชน์ที่ ที่อะไรคะ ที่เราควรจะได้ใช่หรือเปล่านะคะถ้าเราคบกับผู้ชายคนหนึ่ง เราก็ ถ้าเรามีความสัมพันธ์แล้ว เราก็ควรจะได้เงินจากเขาเพื่อเป็นการดูแลหรือ support เรา อันนี้มันก็โอเค มันก็ถูกต้องอะสมเหตุสมผลนะคะ อิทธิพลที่แฝงเร้นเนี่ยนะ Justice นะ การเรียกร้องสิ่งที่เราควรจะได้ไพ่ Temperance เนี่ยนะมันเป็นเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่นัดเจอกัน อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ได้ ไม่ลึกซึ้งก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณ กับคนคนนั้นอยู่ในในใน เอ่อ ในในขั้นตอนไหนของความสัมพันธ์นะคะ หมอจะอ่านตามให้ เพราะ energy มันเป็นสิ่งนี้ว่า โอเค ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย พึงพอใจเท่ากันทั้งสองฝ่าย เช่น คุณเป็นคนน่ารักอ่อนหวานอ่อนโยนเขาพึงพอใจเวลาเขาอยู่กับคุณแล้วนะ แลกเปลี่ยนพลังงานกันเขามีความสุขนะคุณดูเป็นคนอบอุ่นเอาใจเอาอกเอาใจเก่ง นะสิ่งเนี้ยเขาพึงพอใจนะแล้วคุณก็ต้องการสิ่งเนี้ยถ้าเขาพร้อมให้ก็โอเคคือความสัมพันธ์เนี้ยสมดุลถูกต้องชัดเจนอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าตัวคุณมองอะไรมองยังไงกับคนนี้นะคะคุณบอกว่าคนนี้รักสนุก จะชอบสิ่งที่มีความสุข แล้วก็จะไม่ชอบเรื่องเครียดนะคะ ไม่ชอบผูกมัดด้วยนะ จะต้องการตามความอยากของตัวเองเรื่องเครียดเรื่องความสัมพันธ์ที่จะอัพสถานะ หรือว่าถ้าเราคบคนนี้ นะนานนานนานไปถ้าจะถามความสัมพันธ์ว่าเออเธอจะแต่งงานกับฉันไหมเธอจะเอาฉันเป็นแฟนไหม ถ้ามันเป็นเรื่องที่เครียดที่กังวลอ่ะคนนี้ไม่ชอบ คุณมองเขาอย่างเงี้ยนะเพราะไม่งั้นตัวตนของคุณถึงรู้สึกว่าคุณกำลังคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีอะไรแน่นอนเปลี่ยนแปลงเขามาเจอเราปุ๊บแล้วเขาก็จากไปหรือเขามาเจอเราปุ๊บและเขาก็ห่างเราไปอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ พอมามีความสุขกันแล้วอ่ะแต่พอเราจะไปถามหาสิ่งอื่นนะคะคนคนนี้ จะไม่อยากพูดไม่อยากตอบมันเหมือนแบบ เป็นเรื่องซีเรียสอ่ะเขาอยากมามีความสุขสนุก enjoy นะคะเห็นไหมคะสามถ้วยเอ่อสามถ้วย เก้าดาบแล้วก็ นะ Devil เห็นไหมคะความสัมพันธ์ที่มีการดื่มกิน Devil เรารู้อยู่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์กิเลสตัณหาของมนุษย์ใช่ไหมคะรักโลภโกรธหลงเซ็กแม้กระทั่งเซ็ก นะมันเป็นสิ่งนั้นได้คือความอยากของผู้ชายอะคืออะไรอะก็อันนั้นอะเห็นไหมคะมันก็มันก็ make sense อยู่แล้ว นะคุณก็เลยรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่แน่นอน เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาเราเป็นแฟนไหมในอนาคตแต่ถ้าเราคบคนนี้ แต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์เนี้ยคือเขาเอาแต่ใจตัวเอง เช่นเขาอยากจะมาหาเราเขาก็มาหรือถ้าเขาไม่มาก็ไม่มา คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอยู่ที่การตัดสินใจของเขาตามความอยากตามอารมณ์ของเขาเช่น เขาอยากจะโทรหาเราหรือเขาอยากจะไลน์หาเราเป็นอย่างเป็นสิ่งนั้นนะคะ เราไม่ได้ไม่ได้ควบคุมสถานการณ์ นะก็คือยอมรับยอมรับสถานการณ์สิ่งนี้นะ เขามองคุณอย่างไรนะคะกรกฎ เขาบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า นะคะเหมือนว่า มี power เหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะนะคะ สิ่งเนี้ยเขาชอบมากนะเหมือนว่าเปิดมิติใหม่ให้กับเขาในการเอาอกเอาใจของคุณอะ มันมันรู้สึกเออช่างพิเศษนะเหมือนคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนพิเศษมีความสุข อะไรสิ่งนี้นะคะโดยที่นะคะอาจจะแบบเขายังไม่ทันลงทุนในความสัมพันธ์เท่าไหร่ นะอันนี้ไพ่มันสื่อในลักษณะนี้เลยนะ นะ คือไพ่มัน make sense เลยหมอเห็นสิ่งนั้นเลยนะคะคือแบบว่าคุณเป็นคนที่เขาเจอใหม่ๆและทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า โอ้เขาช่างโชคดีได้รับการบริการเอาอกเอาใจเขาอะอย่างแสนพิเศษแต่คนเนี้ย ยังไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับเรื่องเงินหรืออะไรกับคุณเท่าไหร่หรอกนะยังไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นนะคะ เขามองคุณแค่เด็กเหรียญนะนะเด็กเหรียญก็คือสมมุติว่าตัวคุณบริการเขาดีขนาดนี้แม้แต่กระทั่งบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ในความสัมพันธ์แต่ นะตัวคุณอะนะดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติพัดวีเขาอะเหมือนดังพระราชาเห็นไหมคะโอ้มันช่างแสนวิเศษมากเลยสิ่งที่คุณทำให้นะเหมือนเป็นแบบเดอะสตาร์น่ะเห็นไหมคะ เพราะว่าความอ่อนหวานอ่อนโยนหรือการกระทำของคุณในพฤติกรรมที่คุณอยู่ใกล้เขาอะมันทำให้เขารู้สึกเหมือน โอ้ภาคภูมิใจอะไรสิ่งนี้นะคุณเป็นสิ่งนั้นนะคะทำให้เขาภาคภูมิใจ นะที่ได้รู้จักคุณเออดี นะแต่ไพ่มันยังบอกในลักษณะว่าตัวเขาอะนะคะ สามารถนะ ควบคุมนะควบคุมความสัมพันธ์เนี้ยเท่าที่ใจเขาต้องการได้ด้วยเท่าที่ใจเขาต้องการอันนี้เห็นไหมคะเด็กเหรียญนะก็คือไม่ต้องลงทุนในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ดูแลอะไรคุณมากเขาก็ได้รับสิ่งที่ดีบริการที่ดีจากคุณโคตรเวอร์โคตรดีอ่ะเอาใจใส่อ่ะ เอาง่ายๆถ้าสมมติว่าการคุยหรือการช่วยเหลือดูแล take care คุณก็ดูแล take care ให้ความรักให้ความรู้สึกเอาอกเอาใจดีโดยที่เขายังไม่ได้ support ช่วยเหลืออะไรคุณมากหรือยังไม่ได้ให้คุณเป็นแฟนก็ได้นะคะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้ดีหมดแต่เขายังไม่ได้ทันลงทุนหรือจ่ายอะไรจะให้คุณนะคะไม่ได้ดูแลอะไรอย่างนี้นะยังไม่ได้พยายามอะไรสิ่งนั้นหรือยังไม่ได้ให้คุณเป็นเมียนะคะ เนี่ยเขาก็ดูนะชะลอความรู้สึกของคนนี้นะเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณเขาจะรู้สึกว่าคือคุณเป็นคนที่เหมือน ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวของเขาเองพิเศษขึ้นมาอย่างเช่นผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนอายุ มากแล้วคุณเป็นคนอายุน้อยกว่าและเขารู้สึกเหมือนว่าโอ๊ยทำให้เขารู้สึกเป็นหนุ่มกระชุ่มกระชวยนะคะ มีความสุขเหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอย่างเงี้ยนะคะมีคนมาล้อมหน้าล้อมหลังอย่างงี้นะคะมีความสุข แต่มุมมองของเขาอะที่มีต่อความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนละอย่างนะ คนละอย่างกับการที่เขาจะพยายาม นะเลือกใครเป็นภรรยาเลือกใครเป็นแฟน นะแสดงว่าตอนนี้คนนี้ เหมือนว่าอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่โอเพนนะคะแบบว่าจะดูซิว่าใครอ่ะพยายาม นะแสดงว่าเขาอ่ะเหมือนมีคนเข้าหาเยอะหรือเหมือนมีผู้หญิงวิ่งเข้าหาเขาเยอะ นะและเขาจะรอรอรอดูรอดูสถานการณ์นะคะ ในมุมมองของเขาเหมือนว่ารอดูว่านะคนนี้มีสิ่งนี้เขาไม่ต้องลงทุนและมีคนใหม่มาเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะมันยังเป็นความสัมพันธ์โอเพนก็คือคุณสามารถเดทกับเขาได้ ก็เดทกับคนอื่นได้เขาสามารถเดทกับคุณแล้วเขาก็สามารถมีตัวเลือกทางเลือกเดทกับเขาได้นะคะนึกออกไหมเนี่ย Hanged Man อ่ะคือมุมมองอ่ะ ตัวเขาอาจจะบอกว่า ถึงแม้ตัวคุณจะทำสิ่งที่ดีที่สุดที่แสนวิเศษและเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเขาอ่ะนะมีมีเหมือนมีอำนาจอ่ะนะคะมีอำนาจเหมือนดังพระราชาอะไรสิ่งนี้นะคะ แต่ตัวเขาอะนะไม่รีบร้อนตัดสินใจอะไรหรอกเขาจะต้องช้าต้องชะลอที่จะตัดสินใจว่านะ จะเป็นแฟนเป็นภรรยาอะไรสิ่งเนี้ยเขายังไม่ได้รีบ เนี่ยคนนี้เห็นไหม Hanged Man สมมุติว่าคนนี้เคยเจอคุณแล้วหนึ่งครั้งจะถามว่าเขาจะมาเจอเราอีกไหมอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการตัดสินใจนะคะยังยังไม่ได้พยายามอะไรขนาดนั้นจะถามว่าจะพยายามทุ่มเทไหมเพราะพลังงานมัน make sense นะว่าคนนี้แค่เป็นเด็ก เด็กถือเหรียญที่เขาจะให้คุณแต่คุณสิ่งที่คุณรอเห็นไหมคะ Knight of Pentacles ราอัศวินเหรียญแล้วก็ แนวโน้มในอนาคตคุณต้องการเป็นควีนเหรียญก็คือคุณต้องการได้ความร่ำรวยจากความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย The Moon นะ แล้วก็ The Moon แล้วก็ The World นะคะเห็นไหมคะแนวโน้มเนี่ยคุณต้องการมีความรวยมีความมั่งคั่งจากคนนี้ต่างชาติที่คุณคบเนี่ยนะคะ เอาง่ายๆแหละแต่ถ้าความสัมพันธ์ที่ดีที่เปิดเผยที่แต่งงานได้ก็โอเคก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะคุณก็ประสบความสำเร็จแต่ทีนี้คนนี้สิ่งที่เขาคิดและคาดหวังนะ เขาให้คุณนิดหน่อยเองเขาจ่ายนิดหน่อยนะอันนี้มันเป็นไพ่ที่พูดสิ่งนั้นแหละเพราะว่า เท่าเทียมนะเห็นไหมคะจัสติสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า คุณให้สิ่งนี้เขาเขาให้คุณเท่านี้แค่เนี้ยความสัมพันธ์คล้ายๆแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นมันไม่ขึ้นหรอกว่า ความสุขความสนุกสนานนะเที่ยวดื่มกินปาร์ตี้มีความสัมพันธ์ ทีนี้แล้วมาดูซิว่าความรู้สึกคุณเป็นอย่างไรนะ Devil กับ Tower เห็นไหมคะ Devil คุณรู้อยู่แล้วว่า Devil คือความอยากของผู้ชายเวลาที่อยู่ใกล้เราเป็นสิ่งไหนใช่ไหมคะ คุณรู้แล้วว่าคนนี้รักสนุกไม่ไม่เอาความเครียดจะเอาความสบายใจเอาความสุขอย่างเดียวเอาความต้องการของเขาเป็นใหญ่ถูกไหมคะ แต่พอ Tower ปุ๊บคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนนี้ มีความสุขรักสนุกแสดงว่าไม่ต้องการได้เราเป็นภรรยา ก็คือได้ต้องต้องการแค่คบกับเราชั่วครั้งชั่วคราวหรือบางคนถ้าเราคบแบบ เอเชียเหมือนกันอย่างเงี้ยคนคนนี้เราหวังพึ่งพิง ผูกมัดของความสัมพันธ์อะนึกออกไหมคะ ผูกมัดอะผูกพันอะของความสัมพันธ์อะไม่ได้ ผูกมัดไม่ได้หรือเอาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะแบบว่าเอาจริงจังอะไม่ได้เอาเล่นๆอะได้นะเหมือนว่าคุณอะรู้อยู่แล้วคุณตระหนักรู้ว่า ตัวตนของคุณถึงได้เป็นพลังงานของ Temperance ไงคะว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่ได้มาเจอคุณคนนี้ก็จะไปเจอคนอื่นไปเดทคนอื่นอันเนี้ยคุณรู้และคิดสิ่งนี้ว่าอ๋อความสัมพันธ์เนี้ย ยัง ยังเชื่อถือไม่ได้นะเขาอยากดื่มกินรักสนุกมีความสุขอะไรสิ่งนี้นะหรืออยากพูดคุยแต่ถ้าจะให้ผูกพัน นะ ยังไม่มีหวังเพราะมันเหมือนไพ่ที่การปฏิเสธกำลังขึ้นไพ่ปฏิเสธขึ้นฝั่งคุณเหมือนว่าคุณโดนปฏิเสธ นะความเครียดเนี้ยตกมาที่คุณและคุณไม่สบายใจคุณก็เลยไม่อยากจะเอาคนนี้ต่อเพราะไพ่มันเป็นการตัดสินใจขึ้นที่ฝั่งคุณ ขึ้นฝั่งคุณนะคะเพราะคนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรหรอก นะจากที่หมอดูทรงแล้วคุณตัดสินใจถึงยอมรับความเปลี่ยนแปลงว่า ฉันรอนะฉันรอคนนี้นานและหรือรอเงินที่คนนี้จะ support ช่วยเหลือในด้านในด้านความสัมพันธ์เนี่ยนะคะหรือรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ถ้าคุณแบบคุยกับคนไทยเนี่ยแต่ในท้ายที่สุดนะมันเหมือนว่าคุณรู้สึกว่าโอเค คุยคบคนนี้หรือเจอกันนะมาเจอกันเนี่ยมาจอยกันเนี่ยนะอ๋อมันเป็นความสุขสนุกสนานใช่ก็มีแรงดึงดูดที่ คุณก็ชอบในสิ่งนี้นะที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้คุณมาตัดสินใจว่าฉันรู้สึกว่าแนวโน้มความหวังในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแล take care support ช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งเงิน แม้กระทั่งความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะน่าจะ ไม่มีหวังเพราะมันเหมือนไพ่ขึ้นของการปฏิเสธแล้ว แสดงว่าคนนี้น่าจะพูดในตอนแรกๆแล้ว น่าจะพูดในตอนแรกๆแล้วว่า เป็นความสัมพันธ์ที่สนุกแต่ไม่ผูกพันนะอันนี้หมอขอแปลตรงเลยนะคะเพื่อนๆอย่าโกรธนะกรกฎนะพอไพ่มันขึ้นสิ่งนั้นจริงๆให้ตายเถอะให้ตายเถอะโรบินนะคะ นะ ทีนี้เห็นไหมคะพอมาดูฝั่งเขา เขาบอกว่านะคะ ถ้าถ้าเขาจะเลือกภรรยาหรือเขาจะตัดสินใจแต่งงานเนี่ยนะแต่งงานใหม่หรือแต่งงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาอะนะเนี่ยเจ็ดไม้เท้ามันเหมือนว่ามีหลายคนที่เข้าหาเขาเขาจ่ายน้อยอะจ่ายน้อยเด็กเหรียญใช่ไหมจ่ายน้อยอะแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนที่เขาจะไปไปทำไมคะได้ตัวเองเป็น The Sun ได้ตัวเองเป็น Emperor อะคือ มีมีผู้หญิงหลายคนที่เปลี่ยนอะให้เขานอนให้เขาอะไรเงี้ยออกเดทอะนึกออกไหมคะเขาก็จ่ายแค่น้อยๆแต่ได้หลายคนไม่ดีกว่าที่เขาจะเอาภรรยาคนเดียวหรอเนี่ยเห็นไหมคะมุมมองที่ผู้ชายคนนี้มองและคิดดูสิคุณ เนี่ย Hanged Man คือมุมมองเห็นไหมคะ มุมมองที่หัวกลับอ่ะ เพราะเราต้องการหาแฟนที่ support ช่วยเหลือเรื่องเงินถูกไหมคะในระยะยาวหรือแต่งงานกับเรา แต่คนนี้มุมมองผู้ชายคนนี้คือ เขาอยากคุยหลายคน หรืออยากเลือกนอนหลายคนที่เขาสามารถ support เงินนิดๆหน่อยๆที่เขาจะแบ่งให้ได้ตามต้องการ แต่เขาได้รับการเสิร์ฟ ใช่ไหมคะได้รับการดูแล support take care เหมือนดังพระราชาถูกไหมพระราชาจะมีสนมได้หลายคนใช่หรือเปล่าเห็นไหมคะเขาไปหาคนนี้ไปหาคนนี้ไปหาคนนี้อย่างเงี้ยคือขั้นตอนที่กระบวนการเขา open เปิดกว้างเห็นไหมคะ พลังงานเขาเป็นอะไรอะนั่นนะ Wheel of Fortune เห็นไหมคะ Wheel of Fortune คือผู้ชายที่หลั่นล้าที่เปิดกว้างอะนะสังคมปาร์ตี้นะเดินทางหรือไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย เขาอยากได้คนเอาอกเอาใจ เพราะนะ Queen of Cup อยู่ฝั่งนี้คือคนที่เอาอกเอาใจ เขาไม่ได้อยากได้เมียนะ คนที่เอาใจอ่ะนะคะเอาอกเอาใจอ่อนโยนกับเขา เอาใจใส่เขานะคะ พอมาดูฝั่งคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่า ถ้าคนนี้นะ The Moon เห็นไหมคะหลอกลวงไม่ให้เงิน ไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย หรือจะไม่ได้ตัดสินใจเอาคุณเป็นแฟนในอนาคต เหมือนคุณกำลังรู้สึกจะรู้ตัวว่า คนนี้น่าจะแบบเที่ยวกินดื่มกินปาร์ตี้ แล้วก็อาจจะจ่ายนิดหน่อยไม่ได้ ไม่ได้มากเท่าที่คุณต้องการที่คุณหวัง หรือที่เราหาแฟนอะไรสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้ตรง concept เพราะไพ่ใต้สำรับมันมันสอดรับว่าเก้าถ้วยเห็นไหมคะเก้าถ้วยกินดื่มกินปาร์ตี้ที่คนโสดนะคนมีเสน่ห์คนสนุกสนานไปด้วยกัน นะคุณก็เลยคิดว่าถ้าคนนี้ไม่มีหวังข้างหน้าเห็นไหมอันนี้มันบอกแล้วว่าโดนปฏิเสธ Tower เราก็จะตัดสินใจว่าความสัมพันธ์คนนี้ไม่มีข้างหน้าแล้วเราอาจจะไม่ได้บางสิ่งบางอย่างหลอกเกอร์เงินก็ไม่ได้แล้วเราก็ทำไมคะ ไม่แบบไม่โอเคอะนะก็อยากจะจบความสัมพันธ์นี้อันนี้มันเป็นการตัดสินใจของของฝั่งของคุณนะ Tower ฝั่งคุณแล้วก็ The World เนี่ย complete ก็คือต่างชาติไม่ได้สนใจจะแต่งงานกับเรา คือไม่มันไม่มีอนาคตอ่ะในวันข้างหน้าน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้คนนี้จะกลับมา support เราไหมใจก็น้อยอะไรเงี้ยไม่ใจไม่ใจป้ำเหมือนเหมือนทรงป๋าแต่ แต่ใจน้อยอ่ะอืมนะแบบไม่ไม่ใจสปอร์ตอะไรสิ่งเนี้ย คุณไม่โอเคนะคะคุณรู้สึกเหมือนอยากจบความสัมพันธ์ เนี่ยแบบเปิดโอกาสให้ตัวเอง ใหม่ก็ได้อะไรสิ่งนี้นะเพราะ Temperance บอกแล้วว่า พลังงานแบบไม่แน่นอน นะคะตัวเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคนนี้ดูทรงแล้วคุณน่าจะรู้แหละว่าคนนี้น่าจะไม่ค่อย work ทีนี้มาดูซิว่าแนวโน้มคนนี้คิดอย่างไรกับคุณในอนาคตนะ เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาอะเป็นความรัก เป็นความรักเป็นความโรแมนติกนะคะ เดินทางนะเดินทางมาหาคุณอาจจะอยู่ไกลไม่ว่าต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือใดๆก็ตามแต่เขาบอกว่าถ้าเขาจะมีความรักความสัมพันธ์หรือความโรแมนติกเช่น เอ่อเขาเขาเขาเลิกออกเดทกับคนนู้นคนนี้และสมมติเขาเลือกคุณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขามีความรักเป็นตัวเป็นตนในอนาคตในอนาคตต่อไปนะนะถ้าสมมติว่าเขาจะไปมาหาสู่คุณแบบประจำอะแบบหกเดือนมาทีอะไรก็แล้วแต่ที่จะนัดกันนะนะ มันเป็นภาระ การรับผิดชอบ ทางความสุขความสนุกสนานหรือ เนี่ยความรักครั้งเนี้ยนะความรักอะความรักความสัมพันธ์ที่แบบ มีเหมือน ใครคนหนึ่งสนใจเขาเอ่อเป็นแฟนเป็นความรักอย่างเงี้ยนะคะมีอารมณ์เสน่หาเขาให้เขารู้สึกภาคภูมิใจเช่นคุณคนเดียวเนี่ยสิบไม้ขึ้นฝั่งเขานะเขารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการแบกภาระนะนะเห็นไหมคะ make sense นะที่สิ่งที่หมออธิบายไป เนี่ยไพ่มันจะล้อไปด้วยกัน นะคะเนี่ยหกดาบก็คือ ทำไมทำไมเขาต้อง แบกรับภาระนะคะเนี่ย ความรักความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่แบบว่า ถ้าเขาไม่ได้มาหาคุณไม่ได้มาใกล้คุณเขาก็ต้องส่งเงินให้คุณทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเหมือนเป็นการคบหาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการแต่งงานอะนะคะ ถ้าเขาเลือกคุณแต่งงานมันจะเป็นภาระ ต่อตัวเขา ภาระทางการเงินนะคะเนี่ยภาระทางการเงินนะอันนี้สิ่งนี้นะคะในอนาคตในอนาคตระยะยาวเขาก็เลยว่า เนี่ยรออยู่เฉยๆเนี่ยเห็นไหมคะไม่ยังไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ก็ยังโอเพนอยู่ แสดงว่าคนนี้คิดว่าตัวเขาน่าจะเหมาะกับ อาจจะคิดว่าปลดเกษียณไปมีเงินก้อนหนึ่งแล้วจะใช้ชีวิตมีความสุข เหมือนดั่งซูเปอร์สตาร์อยู่ในเมืองไทยอะไรสิ่งนี้นะคะแล้วก็ใช้เงินก้อนหนึ่งก็คบคนนี้ทีคบคนนู้นทีอะไรเงี้ยจ่ายนิดหน่อยนะไม่ไม่อยากจะแบกรับภาระเช่นแต่งงานรับภรรยาแล้วก็เงินที่ที่มีมาเนี่ยต้องแบ่งอะไรเงี้ยเขาเขารู้สึกเหมือนเป็นภาระที่หนักเขาไม่ไม่ต้องการทำสิ่งนั้นอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะ ก็พิจารณานะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณคบคนไทยคนนี้นะคะเป็นเพื่อนแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้นะคะเที่ยวดื่มกินหรือมาหาได้แต่ถ้าเกิดจะให้คนนี้ตัดสินใจว่าเอาคุณเป็นแฟนไหมคนนี้ไม่ทำแล้วคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ความโสดยังอยู่ที่ฉันแล้วก็ฉันอ่ะอาจจะคาดหวังแล้วแต่ความหวังเนี่ยฉันโดนปฏิเสธแล้วคุณน่าจะรู้ไม่งั้นไพ่คุณไม่ขึ้น Temperance หรอกนะคะว่า ตัดสินใจนะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างความสัมพันธ์ในอนาคตไม่มีและคนคนนี้ไม่ได้ต้องการ จะได้ภรรยานะคะ ไม่ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากแต่งงานนะคะนะช่วงเนี้ยตอนเนี้ยนะคะที่คุณมาฟังคลิปเนี้ยนะก็คืออยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอยากจะไปดื่มกินกับใครสักคนหนึ่งนะคะไปปาร์ตี้ hang out อะไรเงี้ยไปดื่มกินอยู่ในห้องไปคุยกันหรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นอยู่กับกฎกติกาของคุณและเขาที่ตกลงกันนะคะคือมันเหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่อะที่ตกลงกันว่าเราจะนอนกันแต่เราจะไม่ผูกมัดขึ้นอยู่กับคุณสองคนนะคะและถ้าเรารู้สึกมากกว่าเราไปรู้สึกกับเขาแล้วในตอนแรกอาจจะตั้งกฎกติกาแบบนี้แต่พอนานไปเรา รู้สึกมากกว่าเพราะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็คาดหวังว่าให้เขาขยับสถานะเป็นแฟนเป็นภรรยาหรือตัดสินใจแต่งงานกับเราเลือกเราคนนี้ไม่เอานะคะหมอบอกเลยเนี่ย ภาระนะภาระทางรับผิดชอบทางการเงิน หรือภาระทางความรู้สึกอะไรเงี้ยก็ได้ก็คือเช่น เวลาที่เขาห่างคุณไปใช่ไหมคะ ก็สมดุลพลังงานอะอยู่ใครอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องส่งข้อความไม่จำเป็นจะต้องโทรหาไม่จำเป็นต้องรายงานหรือเงินของเขาก็คือของเขาสิ่งเนี้ยคุณไม่สามารถมาควบคุมในความสัมพันธ์ได้เนี่ยค่ะจริงแท้จริงเพราะคุณไม่สามารถยึดคนนี้ได้ว่า เธอนอนกับฉันแล้วเธอจะต้องเป็นสามีฉันคุณทำไม่ได้เพราะอันเนี้ย Tower มันขึ้น เห็นไหมคะที่ The Devil อะ เราไม่สามารถใช้กฎข้อนี้ได้คนนี้ต้องการแค่ความสุข ถ้าเป็นเรื่องพูดพูดเรื่องเครียดซีเรียส เพราะว่าความสัมพันธ์ที่จะเป็นเมียหรือจะแต่งงานผู้ชายจะซีเรียสเรื่องนี้ผู้ชายไม่อยากจะคุยถ้าคนนั้นที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเราแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นแค่คนคุยก็คือคุณเป็นคนแค่คนคุยแก้เหงา นะคะคือสมมติว่าวันนี้เขาไม่มีความสุขเขาอยากได้เพื่อนคุยสักคนหนึ่งทางออนไลน์หรือโซเชียลถ้าเป็นแค่คนคุยคุณก็ได้แค่คุยสมมติเขาอยากคุยกับคุณและเขารู้สึกมีความสุขเขาก็คุยแต่วันไหนที่เขาอยู่กับตัวเองได้คนเดียวหรืออยู่กับคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ในกิจวัตรของเขาในไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ติดต่อหาคุณก็จะไม่คุยกับคุณนะคะอะไรสิ่งเนี้ยเขาจะทำตามความสุขหรือความต้องการของเขาเป็นใหญ่เห็นไหมคะเพราะ Emperor เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เนี่ย The Sun เนี่ยอยู่ฝั่งเขาอะ ฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าคนคิดสิ่งเนี้ยมันมีความหลงตัวเองหรือมีความอีโก้นะคะในตัวตนของตนเอง โดยเฉพาะเราต้องสังเกตพฤติกรรมว่าเราไปเจอคนนั้นคือใครนะเอาละค่ะน่าจะได้ประโยชน์อะไรสำหรับการอ่านพยากรณ์ไพ่ครั้งนี้นะคะอย่าลืมนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการอ่านภาพรวมนะคะ ถ้าใครอยากปรึกษานะว่าเออเฮ้ยหมอหนูกำลังเจอสถานการณ์แบบเนี้ยหนูไม่รู้ว่าคนเนี้ย นะจะติดต่อกลับมาไหมหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันตรงกับหนูไหมเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคานี้มีเบอร์บัญชีนะคะโอนยอดเลยแล้ว add ไลน์ ไอ ดี มานะคะถ้าไม่พร้อมโอนไม่ต้อง add ไลน์มานะคะราคาไม่ต้องถามไม่ต้องถามคิวอะไรทั้งนั้นถ้าโอนยอดเสร็จแล้วนะ add ไลน์มาส่งสลิปเดี๋ยวหมอจะตอบคิวให้เลยค่ะ นะเพราะราคามีแล้วใช่ไหมคะใต้คลิปเบอร์บัญชีก็มีใช่ไหมคะโอนยอดเสร็จแล้ว add ไลน์มาแล้วคนส่งสลิป sales slip เราจะตอบเลยว่าคุณจะได้คิวตอนไหนเวลาไหนนะที่หมอกับคุณว่างตรงกันโอเคเข้าใจนะแต่ถ้าไม่พร้อมโอนไม่ต้อง add ไลน์มาถามว่าราคากี่บาทราคาใต้ description box มันมีบอกอยู่แล้ว ถ้าไม่พร้อมโอนไม่ต้อง add ไลน์มาแล้วยังไม่โอนยอดไม่ต้องถามคิว นะคะหมอบอกแล้วเสียเวลา นะคะเรามีอย่างอื่นต้องทำเยอะแยะมากมาย โอเคนะเข้าใจตรงกัน เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมนะว่ายังไม่ใช่คำตอบดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ พิจารณานะจากสถานการณ์จริง ตัวคุณและคนของคุณถ้าไม่แน่ใจจะเอาคำตอบต้องดูดวงส่วนตัว โอเคคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ